เพื่อนมาดูมะกอครับผม ต้นยืนตายครับผม ก็ตาย ลูกมะกอครับผม โอ้โหนี่ครับ น่าเสียดายมากครับ ลูกใหญ่ๆนี่ครับ เป็นลูกใหญ่ๆทั้งนั้นเลย นี่ครับดูนี่ครับ ยืนต้นตายครับผม ว่าจะไว้กินสุกไม่ได้ทันไม่ทันครับ ตายก่อน คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง ChamaAir ชาแนลด้วยครับผม สวัสดีครับ